สวัสดีครับ ถ้าท่านอยากไปทำบุญสังฆทาน และไม่อยากซื้อสังฆทานที่ขายตามร้านสังฆภัณฑ์ เพราะว่าช่วงนี้มีพระออกมารีวิวชุดสังฆทานเยอะมาก และท่านอยากจัดชุดสังฆทานเอง แต่ว่าไม่รู้ว่าพระท่านต้องการสิ่งไหนบ้าง วันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ผมบวชมาสามปี ว่าพระท่านต้องการอะไรที่สุด อะไรสิ่งของอะไรที่จำเป็นต่อท่าน ท่านจะได้รู้วันนี้เลยครับ
การจัดชุดสังฆทานเพื่อให้ได้บุญอันสูงสุด สังฆทานเป็นการทำบุญในรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่จำเพาะเจาะจงให้กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เป็นการให้ทานที่ให้กับคณะสงฆ์ หลังจากนั้นพระสงฆ์ท่านก็จะนำเอาของที่เราถวายนั้นไปแจกจ่ายให้กับภิกษุรูปอื่นๆเอง ในสมัยพุทธกาล สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้อาศัยอยู่ใกล้กับหมู่บ้านทามิกะ พ่อค้าฟืนซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั้น ได้กล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะให้ทานแก่พระวัดป่าเท่านั้น เพราะพระวัดป่านั้นจะเป็นพระอรหันต์ และดูน่าเลื่อมใส พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับพ่อค้าฟืนว่า ทั้งพระวัดป่าและพระวัดบ้าน ก็มีทั้งพระธรรมดาและมีทั้งพระอรหันต์ เธอที่ยังนอนกอดลูกเมียอยู่ ไม่อาจรู้ได้ว่าพระรูปไหนที่เป็นพระอรหันต์ พระรูปไหนที่เป็นพระธรรมดา พระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้พ่อค้าฟืนได้ทำบุญในหมู่สงฆ์เถิด คือการถวายเป็นของสงฆ์ ถวายเป็นของวัด จึงจะได้บุญมากกว่า เพราะของที่ถวายนั้นจะเป็นของพระสงฆ์ทั้งหมด รวมทั้งพระอรหันต์ด้วย การถวายเป็นสังฆทานจะต้องมีพระมารับทานสี่รูปขึ้นไป เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าจะเป็นสงฆ์ได้ต้องประกอบด้วยภิกษุสี่รูปขึ้นไป การทำบุญแบบสังฆทาน พระพุทธเจ้าบอกว่าได้อานิสงส์มากกว่าทานชนิดอื่นๆ ได้อานิสงส์ได้บุญมากกว่าการให้ทานกับพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว เพราะการให้ทานแบบสังฆทานนั้น เป็นการให้ทานกับภิกษุทั้งโลกนะครับ รวมทั้งพระอรหันต์ที่มีอยู่ในโลกนี้เลยทีเดียว เมื่อพระภิกษุรับของถวายไปแล้ว ท่านก็จะกำหนดให้กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อเป็นตัวแทน เพื่อแจกของที่ท่านรับมาเพื่อแบ่งกัน สิ่งที่นำไปถวายพระได้ พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่า มีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ ประทีปโคมไฟ ข้าวในที่นี้ก็คืออาหาร ทั้งคาวและหวานผักและผลไม้ น้ำก็คือน้ำดื่มน้ำใช้ เครื่องนุ่งห่มของพระก็มีทั้งไตรจีวร ในไตรจีวรก็จะประกอบด้วยผ้าสามผืน อันมีผ้าจีวร ใช้ห่มแทนเสื้อ ผ้าสังฆาติ ที่เราเห็นพระท่านใช้พาดบ่า ก็จะใช้แทนผ้าห่ม ผ้าปูนั่ง ผ้าสบงก็จะใช้แทนกางเกง และมีผ้าอาบน้ำฝนที่พระพุทธเจ้าท่านอนุญาตให้พระได้ใช้ในฤดูฝนเท่านั้น ถ้าท่านจะซื้อจะนำผ้าสบงและผ้าอาบน้ำฝนไปถวายท่าน ก็แนะนำให้เป็นผ้าหนาๆหน่อย เพราะว่าถ้าผ้าบางมากไป เวลาพระท่านสวมใส่ก็จะมองทะลุได้ ทำให้แลดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ยานพาหนะ ส่วนมากก็จะเป็นรองเท้า ถ้าเป็นจักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็ถวายได้นะครับ แต่จะให้พระท่านขับขี่เองคงไม่เหมาะสม ถ้าเป็นพวกช้างม้าวัวควาย พวกนี้นำไปถวายท่านนี้ไม่ได้นะครับ ผิดวินัย ดอกไม้ของหอม นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้บูชาพระ ของหอมแต่ก่อนก็จะเป็นพวกกำยานไว้จุดเพื่อให้มีกลิ่นหอม ต่อมาจึงมีการประดิษฐ์เป็นธูปขึ้นมา ประทีปโคมไฟแต่ก่อนก็คงจะเป็นเทียนเป็นตะเกียงไว้จุดให้แสงสว่าง แต่ทุกวันนี้คงจะเป็นหลอดไฟ ไฟฉายโซลาร์เซลล์ เมื่อเราได้ถวายของไปแล้ว ครั้งเมื่อเห็นพระท่านนำของที่เราถวายไปนำไปใช้สอย เราก็จะได้รู้สึกดีใจ รู้สึกอิ่มเอิบใจมากกว่าเดิม การที่พระท่านจะนำของไทยทานของใครมาใช้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าของนั้นจำเป็นแค่ไหน ถ้ายังไม่จำเป็นท่านก็จะเก็บไว้ก่อน เพื่อเวลาจำเป็นจะได้นำมาใช้ ถ้าเราไปในวัดต่างๆ เราจะเห็นว่าถังสังฆภัณฑ์ ถังสังฆทานที่เป็นสีเหลือง หรือสังฆทานที่เป็นชุดที่มีขายตามร้าน พระท่านจะเก็บไว้ในห้องห้องหนึ่งจนเต็มเลยนะครับ ถังสังฆทานที่มีขายตามบ้าน ตามร้านสังฆภัณฑ์ ท่านไม่ค่อยนำแกะมาใช้หรอกครับ เหตุด้วยเพราะมันสวยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ หรือว่าของข้างในไม่ค่อยน่าใช้ก็เป็นไปได้ เท่าที่ผมสมัยบวชเป็นพระ ก็ได้เคยแกะดูเหมือนกัน ของบางอย่างก็หมดอายุ ของบางอย่างก็พังไปแล้ว ของบางอย่างก็ด้อยคุณภาพเป็นอย่างมาก ของบางอย่างก็ผิดวินัยนำมาใช้ไม่ได้ วันนี้ผมจะนำเสนอของที่จำเป็นของที่ขาดแคลนและของที่สำคัญ ไม่ค่อยมีใครนำไปถวายพระ ถ้ามีใครนำของที่ผมจะแนะนำไปนี้ไปถวายพระ ท่านต้องนำของที่เราถวายไปใช้อย่างแน่นอน เพราะเป็นของที่จำเป็น ในสมัยที่ผมบวชเป็นพระสามพรรษา ผมได้รู้จักและรู้ว่าของสิ่งไหนที่พระท่านจำเป็นต้องใช้ตลอดเวลา อย่างแรกเลยก็จะเป็นยาและอุปกรณ์ปฐมพยาบาล สิ่งนี้จำเป็นและขาดแคลนเป็นอย่างมาก อาทิเช่น ยาหม่อง ไว้ทาเวลายุงกัด เวลาตะขาบกัด สัตว์มีพิษ เช่นพวกแมลงป่อง ยิ่งตอนหน้าฝนพระจะโดนบ่อยมากนะครับ พวกเกลือแร่ยาแก้ท้องเสียนี่ก็จำเป็น เพราะถ้าพระท่านท้องเสียเวลากลางคืน ท่านเข้าบ้านในยามวิกาลไม่ได้นะครับ การที่จะไปหายาแก้ท้องเสียในบ้านนี้หมดสิทธิ์เลย อุปกรณ์ปฐมพยาบาลก็จำเป็นนะครับ เช่น แอลกอฮอล์ พลาสเตอร์ปิดแผล แมสปิดจมูก ในยุคโควิดนี้สำคัญมากนะครับ บางครั้งเมื่อเกิดอุบัติเหตุภายในวัด การที่พระจะไปโรงพยาบาลนั้นลำบากมาก เพราะพระวัดป่า อยู่ห่างไกลจากแหล่งชุมชน การจะหารถเพื่อเดินทางไปโรงพยาบาลนั้น บอกว่ายากมากครับ ยาพารา ยาแก้ไข้ แก้หวัด แก้แพ้ นี่ก็จำเป็น เพราะว่าหน้าฝน พระท่านจะเป็นไข้หวัดเยอะ เพราะบางทีท่านต้องบิณฑบาตตากฝนไปด้วย อุปกรณ์จำเป็น ก็จะมีมีดโกนนะครับ พระต้องใช้บ่อยที่สุดแล้วคือมีดโกน ด้ามมีดโกนเนี่ยน่าจะมีเยอะแล้ว แต่ใบมีดโกนเนี่ยขอ ถ้าจะซื้อถวายท่านขอเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้อถูกๆมันไม่คมนะครับ โกนทีไรเนี่ยเจ็บ แล้วก็จะเป็นแผลด้วย พวกร่มและไฟฉายก็จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นวัดป่าเนี่ยงูเยอะมาก อาทิเช่นงูเห่า งูกระบะ งูทับสมิงคา งูสามเหลี่ยม มีแต่ตัวร้ายๆทั้งนั้นนะครับ ตอนเย็นเนี่ยพระเลิกทำวัดก็สองทุ่มไปแล้ว ตอนเช้าพระออกมาทำวัดก็ประมาณตีสามตีสี่ ถ้าไม่มีไฟฉายเนี่ยคือ ต้องเดินฝ่าความมืดนะครับ ถือว่าเสี่ยงเอามากๆ ถ้าท่านจะซื้อไฟฉายไปถวายก็แนะนำให้เป็นไฟฉายเอาแบบสว่างสว่างหน่อยนะครับ เพราะว่าพระบางรูปเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ สายตาฝ้าฟาง มองอะไรไม่ค่อยชัดเจน ถ้าเป็นไฟฉายก็ขอเป็นแบบชาร์จนะครับ แบบถ่านเนี้ย มันใช้ได้แป๊บเดียวก็หมด พวกกด มุ้ง เต็นท์ก็จำเป็นนะครับ พระท่านได้ใช้แน่นอน ทั้งภายในวัด แม้แต่เวลาออกธุดงค์ไปอยู่งานปริวาส งานปฏิบัติธรรม ท่านต้องใช้นะครับ ถ้าท่านมีปัจจัย ท่านซื้อถวายท่านเลยนะครับ อีกอย่างที่พระต้องการที่สุด เท่าที่ เห็นมานะครับ เป็นหนังสือธรรมะ ที่เป็นแบบพุทธพจน์ หรือแบบพุทธวจนะ หรือลำโพงที่เป็นลำโพงเล็กๆ ที่เป็นลำโพงชาร์จ แล้วก็จะมีเสียงอ่านพุทธวจนะ เนี่ย พระเนี่ยแทบ ต้องการมากๆ ถือว่าขาดแคลนมากเลยนะครับ พวกไม้กวาดที่เป็นไม้กวาดอ่อน ไว้กวาดพื้นศาลา พื้นวิหาร พื้นกุฏิ หรือจะเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว ไว้กวาดลานวัด เท่าที่เห็นนะครับ บางรูปเนี่ย ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยสั้น สั้นนะครับ ก็ท่านก็ยังใช้ยังกวาดอยู่ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครไปถวายเป็นไม้กวาดเลยนะครับ อานิสงส์นี่คือกวาดสิ่งกีดขวางกวาดอุปสรรคเลยนะครับผม พวกน้ำยาล้างจาน น้ำยา ล้างห้องน้ำ สกอตไบรท์ แปรงถูห้องน้ำเนี่ย ก็ถือว่าสำคัญนะครับ แฟบ สบู่ ยาสีฟัน แชมพู ของพวกนี้เป็นของจำเป็น ถือว่าขาดไม่ได้เลย กาแฟโอวัลติน สิ่งนี้ก็สำคัญ เพราะว่าเวลาพระท่านตื่นมาทำความเพียร ทำวัดทำกิจของสงฆ์ เช่น กวาดลานวัดอะไรเงี้ย ท่านก็จะได้นำมาฉันนะครับ เพื่อไปทำกิจ มีกาแฟแล้วไม่มีกาต้มน้ำก็กระไรอยู่ กาต้มน้ำถ้าเป็นอยู่ในวัด ท่านก็จะใช้แบบกาต้มน้ำไฟฟ้า แต่บางรูปก็นิยมเป็นกาต้มน้ำที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่ใช้ก่อไฟต้มเอาเอง บางท่านท่านก็จะนิยมแบบนั้น ถ้าท่านออกไปธุดงค์ท่านก็คงจะเอากาต้มน้ำไฟฟ้าไปด้วยไม่ได้ ส่วนมากก็จะเป็นกาอลูมิเนียมแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งที่พระต้องการแต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ก็คือบุหรี่ เป็นการทำลายสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ เราจะได้บาปมากกว่าได้บุญอีกเสียเสียอีก เท่าที่ผมนึกได้ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมบวชมาสามพรรษา ก็พอรู้ว่าพระท่านต้องการสิ่งไหนและขาดแคลนสิ่งไหนมาก
ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะนำเรื่องราวของพุทธศาสนาออกมาให้ท่านได้รับฟังอย่างละเอียดและชัดเจน ทั้งเรื่องในธรรมะและเรื่องวิถีของพระสงฆ์ สวัสดีครับ